อ่าแนะนำตัวหน่อยไหมแนะนำตัวหน่อยไหม
อ่ะแนะนำตัวกัน เริ่มจากพี่ใหญ่สุดเลยครับ
เอาเริ่มจากพี่ใหญ่เลย
ใครคิดว่าใครคิดว่าตัวเองใหญ่สุดก็เราเลยใหญ่สุดก็เราเลย
โอ้ใหญ่สุดไม่แน่แต่น่ารักสุดในผมแน่นอน
君の虜になってしまえばきっと
โดนกระทืบหนึ่ง
แล้วเขามาฝากทำไมเนี่ย เอาเอาเอากลับไปสิ เอาอีกกลับไปเดินกลับไปเออ เออเอาไม่ใช่เอาเอา เออเออทีละคนเราค่อยมาตรงกลางครับผม มันจับปูใส่กระด้งอยู่เฉยๆอย่างนี้ดิโอเคเนี่ยอ่ะโลอะโอผู้จิงจอกที่นักศึกษามนุษย์ พี่ใหญ่สุดของบ้านบางเจ้าอีกเคเซนครับผม
ใหญ่แค่
แต่ว่า
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่แค่ไหน
เออใหญ่ใหญ่มากเลยใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง
อันนี้อันนี้เขียนเขียนใหญ่
ใหญ่โคตรอ่ะ
กลัวมาก
แล้วใครมันคลิกรัวๆคนต่อไปมา
ใครใครคนต่อไป โอมิอ่ะโอมิ
โอคามิไง
เอ้ยไล่ลำดับการคลอดเหรอ
เออ
ใช่
เออเออก๊อกก๊อกสวัสดีครับพวกมดใส่เลือดหมาป่าผู้จะมอบความสุขให้กับทุกเอาใหม่ <laughs>
ใจเย็นหายใจเข้าหายใจเข้า
ผู้จะมอบความสุขให้กับทุกคนเอ่อเด็กชายโอวิเองครับเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็นเด็กชายบ้านมังจาหมายเลขสองครับ
เยี่ยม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 
เป็นคนที่น่ารักที่สุดของบ้านหลังนี้ครับ
君の虜にな
อันนี้ใหญ่เท่าไหร่
ใหญ่เป้า
ใหญ่เอ่อหนึ่ง
คนต่อไปทะลุ
ไม่พี่ลูกกาก่อน
ไม่โทรุก่อนโทรุเกิดก่อน
โทรุก่อนเหรอ
โทรุ
จำลำดับกันไม่ได้แล้วใคร
ไม่
พี่ลูกกาคลอดก่อน
พี่ลูกกาคลอดก่อน
ใช่โทรุเดบิวต์ก่อน
ลำดับเดบิวต์ตามลำดับเดบิวต์ตามลำดับเดบิวต์
อ่ะเริ่มเลย
สวัสดีครับโทรุคุมะครับ
ครับ
ครับแค่นั้นแหละ
เอ้า
แล้วมีเกมเมอร์ในท่านครับไปไหนหมดอ่ะ
ในท่านครับอ่ะ
เจ้าหมีชนง่วงโทรุคุมะตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วไอ้นายอยากให้เราพูดเลย พอเถอะ
เดี๋ยวเอา ก็ก็ไปแล้วก็จะจะเอาไปด้วยเอาอยากอยู่อยากให้มาด้วยมา
เอ่อเป็นวันพิชฆาตที่หลงทางลูกกาครับผมจากบ้านมังจาครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม
ใหญ่เท่าไหร่ครับใหญ่เท่าไหร่
ก็ใหญ่รองจากพี่โอ้ยอะครับ เออใช่
พี่เด็ดพี่เด็ด
อ่ะต่อไปสองคนนี้นี่ใครเกิดก่อนเนี่ย
ผมผมผมก่อนไง
อีกก่อนไม่ใช่เหรอ
ผมก่อนผมก่อนเฮ้ยหลบไปทางนี้ อ่าสาเกสวยหมัดอร่อยยักษ์ขี้เมาไอ้เกี้ยงครับตอนนี้ก็อ่ามาจากบ้านมาบางจากครับกำลังถูกลุมล้อมไปด้วยชายเหล่าชายฉกรรจ์ทั้งหลายครับ
ดี
อ่าถ้าถามว่าใหญ่เท่าไหร่เนี่ย คิดไม่ทันว่ะไปแล้วคนต่อไปเลยด้านฮะอ่าแซบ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 
ใหญ่ไหมไม่รู้แต่ว่าแซบแน่นอนใช่ป่ะ
อ่า
ไปเลยไทยยศ
บังบังบังไฟ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
อ่าเอาเลยเอาเลยแนะนำตัวเลย
ไอเราที่กลายเป็นนักไอเราที่กลายเป็นนักดาบไทโยโบเคนไทโยชามาแล้วครับ
เป็นไอดอลเทนเนอร์ไม่ใช่หรอ
ไทโยทินเดอร์อะไรวะ
ทินเดอร์อะไรล่ะไทโยไม่ได้ดมทินเนอร์เป็นน้องสุดทองครับแต่ว่า
ใหญ่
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 ใหญ่ใหญ่มากใหญ่กว่าพี่โอ้ยหรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยเปิด
กล้ามเหรอ
ไปกล้ามเหรอ
เออใช่หมายถึงกล้ามใหญ่สุดใช่เออ
ถอดวัดกันเลยปะล่ะ
วัดเลยวัดเลยมามา
อะไรนั่น
มามาวัดเลยวัดเลย
ขอเรื่องเลยปะ
อะไรนะนึกนึกว่านั่น
พร้อมยัง
อะไรอะไร
เล่น
ใครวะอีกคน
จะเล่นไหมจะเล่นไหมวันนี้
แล้วเราก็จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
เจอกัน